พัดเคยโดนของครับ เหมือนดาว อยากจะฆ่าตัวตายครับ
อืม
แต่จังหวะที่พอเปิดออกมาแล้วเหมือนแบบใจมันหวิวมากเลยมันเหมือนมันแล้วเขาค่อยๆเปิดใบพลูออกมาครับแล้วก็เจอเหมือนเป็นกระดูก
ค่ะ ฮะ
ก็ดู
โอเค เรื่องนี้ต้องขออนุญาตก่อนคือจริงๆแล้วเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมาก ซึ่งสิ่งที่ผมพบเจอมาครับพัดเคยโดนของครับ feeling ช่วงนั้นเนี่ยจะเป็นแบบเหมือนดาว แล้วรู้สึกอยากจะฆ่าตัวตายครับ
อืม
อืม
มันเป็นช่วงสมัยเรียนมหาลัยครับที่แบบว่าเคยเหมือนจะเป็น
อืม
depress เหมือนจะเป็นซึมเศร้าอะไรอย่างเงี้ยใช่
แม่ก็เคยโดนเหรอโดนของเนี่ยเหรอ
แม่เคยโดนครับที่จริงจริงๆที่บ้านอ่ะมี sense กันหมดเลย ส่วนตัวพัดเองเนี่ยพอพัดขึ้นไปบ้านหลังนั้นแล้วพัดก็รู้สึกแบบกลัว
ค่ะ
แล้วอาจารย์ก็เลยจับเหมือนจับมือแล้วก็บอกว่าโดนของ
อืม
ก็เลยเหมือนได้นอนราบครับ นอนราบตอนนั้นแล้วก็เหมือนเขาเอา ใบพลูมา
อืม
อ่า
วางที่สะดือครับผม
อ่า
อื
แล้วก็เอาไข่มาแล้วก็เหมือนโยนไข่สักอย่างถ้าเท่าที่จำได้จะเป็นประมาณนี้มันโยนไข่แล้วไข่มันตั้ง
ม
อ่า
แล้วก็ต่อไข่ออกมานะครับ
อืม
ก็เจออะไรดำๆแล้วเขาก็บอกว่านี่ไงโดนของจริงๆด้วย